สวัสดีครับ วันนี้มามาทำคลิปวิธีหมุนแป้นบิดของตะเกียงเจ้าพายุอะครับ คืออย่างนี้มีเพื่อนสมาชิกเนี่ย ถามเข้ามาเยอะครับ เรื่อง เวลาใส่นมหนูแล้วเนี่ย เข็มมันงอครับ คือมันเป็นอย่างนี้ผมจะอธิบายให้ฟังว่าที่เข็มมันไม่งอเวลาเขาใช้หมุนไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรอย่างเงี้ยหมุนไปกลับมาอะไรได้ เหตุผลเพราะว่าไอ้นมหนูอะครับ มันถูกแต่งหลังนมหนูมาแล้ว โดยเขาจ้างช่างอะครับ ให้แต่งหลังนมหนูมาแล้ว คือในตะเกียงราคาสูงๆอะครับ ที่หายากหรือตะเกียงเก็บสมบูรณ์เนี่ย พวกอะไหล่ต่างๆในตัวตะเกียงเนี่ยจะถูกทำการ แต่งมาเรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าตะเกียงทั่วไปถ้าเราเอาใช้จุดเนี่ยครับ เราไม่ต้องมาทำอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าค่าแต่งหลังนมหนูก็หลายตังค์ จริงๆเนี่ยตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยนะครับ ถ้าเราจะใส่นมหนูก็คือ มันมีหลักนะครับ ในกระเช้าเล็กเนี่ย เราก็เอาเข็มใส่ใส่เหล็กส่งเข็มก่อน แล้วก็ เอานมหนูอ่ะออกจากหลักวนก่อน ก็คือเอาหลักวนเปล่าๆใส่ แล้วก็หัวเข็มมันก็จะโผล่ตรง ตรงปลายหลักวนใช่ไหมครับ แล้วก็ค่อยเอานมหนูใส่ แต่ก่อนจะเอานมหนูใส่อ่ะ ต้องแยงนมหนูก่อนนะครับ เพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยถ้าไม่ทำการแยงนมหนูอันนั้นตันน่ะ ท่านใส่เข้าไปเนี่ยเข็มงอหมดครับ จะกี่โหลก็งอหมด บางคนใส่เนี่ยเฉพาะเข็มเนี่ย หมดไป สองสาม โหลก็มีครับ แต่ถ้าแยงนมหนูแล้วเสร็จปุ๊บเวลาเอาใส่ขันเข้าเข็มมันก็จะโผล่อย่างเงี้ยครับ คือในตำแหน่งปิดนะครับ เข็มมันก็จะคีขึ้น แต่โดยส่วนตัวผมนะ เวลาผมตั้งเนี่ย ผมจะตั้งให้มันเอียงขวาหน่อยนึง เหตุผลก็จะได้จะได้รู้ว่าตะเกียงเจ้าพายุอ่ะ มันจะหมุนไปทางขวา เก้าสิบ องศาครับ แล้วเราจะหมุนตะเกียงเจ้าพายุเนี่ย เวลาเราเปิดเราหมุนไปอย่างเงี้ยครับ หรือว่าส่งตะเกียงกลับให้ลูกค้าเนี่ย ผมก็จะหลบเข็มไว้ในหลักเหตุผล เพราะว่าถ้าอะไรโขกหรือกระแทกเนี่ย เข็มมันก็จะไม่งอ เพราะว่าเข็มมันอยู่ในหลักใช่ไหมครับ แต่คราวนี้ พอเราจะใช้เนี่ย เราก็คืนเข็มโดยหมุนทางเดิมนะครับ หมุนทางเดิมกลับมาเนี่ย เข็มมันก็จะโผล่เห็นไหมครับ เราจะไม่หมุนรอบนะครับ ถ้าใช้แบบนี้ยังไงตะเกียงก็จุดได้เป็นปีๆครับ ไม่มีปัญหา คือ ใช้ตะเกียงให้เชี่ยวชาญก่อนให้คล่องก่อนนะครับ แล้วค่อยทำแบบนั้นแบบนี้ ไม่ใช่ว่าทำโดยไม่รู้ อันนี้คือผมแบ่งปันนะครับ เพราะว่าตะเกียงเจ้าพายุเนี่ย คนใช้ต้องมีทักษะในระดับหนึ่งเลยครับ ไม่ใช่ไม่รู้เลยแล้วก็จะมาเปิดใช้อย่างเงี้ย มันไม่ใช่ตะเกียงใส่ถ่านครับ ไม่ใช่ตะเกียงใส่แบตเตอรี่ครับ คือของพวกนี้ต้องศึกษานะครับ ต้องค่อยๆเรียนรู้ครับ แต่มันก็ไม่ยากเกินไป เพียงแต่ว่าท่านต้องทำให้ถูกต้อง สิ่งที่ผมบอกเนี่ย มันอาจจะไม่ถูกหรอกครับ ท่านก็ดูหลายๆอันแล้วเสร็จปุ๊บท่านก็คิดว่าอันไหนถูกท่านก็ทำไป ก็เท่านั้นเอง แต่ว่านี่แบ่งปันกัน คือฟังๆไปอะครับ ถ้ามันเอาไปใช้ได้ก็เอาไปใช้ ถ้ามันใช้ไม่ได้ก็ทิ้งโคมไว้แถวนั้นนะครับ หมดเรื่อง เนี่ยครับ มันเป็นแบบนี้ครับ ไม่ใช่ว่าถึงเวลาปุ๊บ เห็นตะเกียงปุ๊บ หมุนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ หมุนรอบเงี้ย ไม่ใช่นะครับ คือมันมีวิธีใช้ของมัน ตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยนะครับ แต่เดิมเนี่ย มันไม่ใช่ว่าใครก็มี คือบ้านคนที่มีตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยครับ ต้องมีฐานะในระดับหนึ่งครับ แถวบ้านผมเนี่ย คุณยายผมบอกเลย คุณยายผมอายุร้อยกว่าปีนะครับ เกิดในรห้า ตะเกียงเนี่ยเขาเรียกตะเกียงเศรษฐีครับ คนธรรมดาไม่มีทางมีครับ ต้องคนมีเงินเหลือจริงๆ บ้านเนี่ย แถบนี้เป็นบ้านคลองต้องมีเรือใหญ่อะครับ เรือใหญ่ขนข้าวอะครับ เป็นเกวียนสองเกวียนสามเกวียนอย่างเงี้ยครับ ถึงจะมีตะเกียงพวกนี้ครับ เพราะว่าเอาง่ายๆ ถ้าวัดมีงานวัดต้องมายืมอะครับ เพื่อไปจุดงานที่วัด แล้วบ้านที่จะไปยืมก็คือพูดง่ายๆว่าเวลาพูดชื่อรู้จักครับ ก็คือเป็นคนที่มีนาเยอะๆแถบ อย่างแถบคลองแปดคลองเก้าอะไรนี่ก็ต้องมีนา สองสามร้อยไร่ขึ้นนะครับ ถึงจะมีพวกนี้ เหตุผลเพราะว่ามันมีราคาสูงมากครับ แต่ว่าบ้านคนที่มีก็สามารถจะนวดข้าวกลางคืนได้อย่างเงี้ยครับ มันได้เปรียบเยอะ แต่ถ้าบ้านที่ไม่มีก็คือจบต้องรอสว่างอย่างเดียว กว่าจะสว่างบ้านที่มีตะเกียงก็เรียบร้อยนวดข้าวเสร็จแล้วขายได้เลย อย่างเงี้ยครับ นี่คือเหตุผลของตะเกียงที่อยู่ตามบ้านนอกอะครับ ผมก็เอามาแบ่งปันนะครับ แต่จริงๆแล้วก็คือเน้นไปที่วิธีหมุนแป้นบิดก็คือเราจะหมุนไป เก้าสิบ องศาแล้วก็หมุนกลับเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็แบ่งปันกันครับ เผื่อจะมีประโยชน์ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณครับ ที่ติดตามคลิปจนจบ สวัสดีครับ